เพื่อนๆเคยไหมครับที่เวลาเราทำคลิปไปแล้วเสียงมันไม่ชัดนะครับแล้วก็มีเสียงรบกวนแทรกเข้ามานะครับนี่เลยครับไมค์ TNW A3 นะครับเป็นไมค์ wireless นะครับตัดเสียงรบกวนนะครับเป็นไมโครโฟนนะครับได้ทั้ง Android และ iOS นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับไปกันเลย นี่นะครับข้างในสวยงามมากนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นหมุดติดนะครับเป็นแม่เหล็กหมุดติดนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวไมค์นะครับเสียบเข้ากับที่คอเสื้อนะครับนี่นะครับ แล้วตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเสียบเข้ากับ สมมุติเรามี Android หรือ iOS มันเสียบได้หมดเลยนะครับตัวนี้ นี่ตัวนี้เป็นตัวติดกระดุมตัวนะครับคีบกับขอบปกเสื้อนะครับแล้วก็ มีสายชาร์จมาให้ด้วยนี่สายชาร์จมาให้ด้วยนะแล้วก็มีตัวเป็นตัว กันเสียงรบกวนนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับเนี่ย นี่ เป็นไง นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะลองเอาตัวนี้นะครับนี่เสียบเข้าไปกับโทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะครับก็คือเป็นของ iOS นะครับเราดูฟังก์ชันในการทำงานนะครับพอเราเสียบมาเสร็จปุ๊บตัวนี้นะครับพอเสียบเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเลย นี่ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะลองใส่หมุดกระดุม ก็ตัวนี้จะง่ายเลยนี่นะครับมันจะเป็น แม่เหล็กอยู่เราก็เสียบเลยปุ๊บ นี่เดี๋ยวผมจะคีบให้ดูนะ นี่ดูเลยนะนี่ผมจะคีบให้ดูนะ แค่นี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับเสียงมันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวโทรศัพท์ตัวนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองพูดแล้วก็ฟังดูนะครับว่าเสียงมันจะชัดแค่ไหนนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลนี่ครับเสียงชัดไหมล่ะครับนี่ครับผมก็ได้เชื่อมต่อกับตัวสัญญาณนะครับไมค์ตัดเสียงรบกวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเวลาเราพูดเนี่ยเสียงมันจะชัดนะครับแล้วก็จะเข้าแบบฟังรู้เรื่องฟังง่ายนะครับเวลานะเราพูดจะไม่มีเสียงรบกวนเข้ามาแทรกเลยนะครับและตัวนี้นะครับใช้ดีนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่ต้องการที่จะตัดคลิป ตัดต่อคลิปนะครับทำคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิวสินค้านะครับเสียงมันจะชัดนะครับมันจะทำให้มีความน่าสนใจนะครับตัวนี้นะครับราคาแค่200กว่าบาทนะครับไม่ถึง300ด้วยนะครับมีตัวนี้อยู่ไว้นะครับงบถูกนะครับงบประหยัดนะครับช่วยเราได้อีกเยอะเลยนะครับในการที่จะทำคลิปนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นของ TNW นะครับ A3 นะครับสามารถ กดสั่งซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับงบประหยัดนะครับแต่คุณภาพ เกิน100นะครับตัวนี้นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับตัวนี้เข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับด้านบนนะครับ ฝากด้วยนะครับ